จับมือ จับมือ เอออันนี้ก็จริงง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  นั่งดีๆเอออ้าวเก่งเก่งเก่งนี่เออ มือก่อน ขอมือก่อน มือมาเนี่ยมือข้างนี้ เอามือมาก่อน มือมาก่อน ขี้โกง <laughs> เอาไหมขึ้นไหมเอออึ๊บนั่นแหละนั่งลง นั่งลง นั่ง
ตบดากมันตบดาก
นั่งโอ้ ย
ตบดากให้มันนั่งซะก่อน
หยุด เออ
คิดว่าหนู
ชี้ขา ขึ้นชี้ขาซะก่อน ขึ้นเบิดทั้งชี้ขานะ
คิดว่า
อึ๊บ ขึ้นก่อน ไป ขึ้นอีกชี้ขา อึ๊บ นั่งแต่บลุก
ก็สิกินอันนี้มือ
มันถือกินมันแห้งๆขนาดนั่งจับนั่งก็ยังถือกิน
เอามันคืนซะก่อน
ขึ้นก่อน ขึ้นดีๆขึ้นดีๆนั่ง นั่งลงนั่งลง
นั่งท่านั้นบ่
เอานี่ นี่ อยู่ซื่อๆได้ไหมล่ะเอานี่หันมาทางนี้
แต่เพิ่นบอกว่าเขาก็จับมือได้เที่ยเดียว
ขี้โกง
มานั่งโต๊ะ
จับมือ จับมือ จับมือก่อน
ข้างพี่ข้างพี่
จับมือข้างนี้ ข้างนี้
โอ้
อย่า ขอมือก่อนเออ
ว้าเขาก็เป็นตาข้างซ้ายเว้ย
เก่ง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 
ข้างขวาเอาไว้เฮ็ดหยังซั่น
มันจัง
สอนข้างขวานะ
มันจัง
อ๋อมันนั่งเอนมาทางนี้
ข้างนี้ เห็นบอกมันจัง เพราะมันเอ็นไปทางพุ่น
มันเป็นอย่างนี้ตึงมากนะ
ยกขึ้นเอาไหมดู
ข้างนี้ จับมือจับมือก่อน จังไหมที่ละเปลี่ยนตัวเปลี่ยนท่าจังไหมหงายหงาย
ง่ายง่ายนั่ง
ง่ายเลย
หงาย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 
ง่ายอ่ะง่ายเลยอ่ะ
เอาไหมไหม
จับมือก่อน จับมือ จับมือ บัวขี้โกง คุณนายโตะมันหน่อยได้บ่
ปีนขึ้นสองขาเลยบัดนี้
โอ้ขึ้นอีก
อ่ะโอเค
เออ ตบอีก
ทางนี้จับมือ
ว่างบ่ได้นะตัวนี้ขโมยแล้วว่างบ่ได้
ขอไปได้เออว่างมาเร็วมือ โยกเยกโยกเยกอยู่
มันน้อยโพด
มันอยู่ด่า
เออ
โอ้ยบักหมาเอ้ย
กูเบิดสิทธิ์
ขึ้นไป
เหยียบ
แล้วมัน
ขึ้น ขึ้นได้ไหม ชี้ขา ชี้ขาขาเดียวขี้โกง ชี้ขา ขึ้น ขึ้นซะก่อนเออ ชี้ขา อ่ะ
ขี่บ่ได้อ่ะ
หัวสักอีกร้อยหนึ่งหนึ่งลงร้อยหนึ่งลงหัวสีสักนั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยู่ซื่อๆได้ไหมล่ะเนาะ
อยู่ซื้อบ่ได้นี่
นอนเลย
ขึ้นไหม ขึ้นไหม ชี้ขาบอขี้โกง ขึ้นที่ละขึ้นก่อน โอ้ยเที่ยวขึ้นเที่ยวลงกูเมียแล้ว <laughs> ขึ้นก่อนขึ้นนี่ ขอมือกันขอมือ ขอมือ
ขาซ้ายขาซ้ายขาซ้ายมันติงแล้วหั่น
ขอมือกัน ใส่มือมา เออพอพอ เอา
ลงไปอยู่ข้างล่างก็ใส่ขาขวาอยู่
มันจังเนาะมันขึ้นไปทางนั้นมันก็จัง
เอาขาซ้ายดูขอขาซ้ายดู
ทางนี้กัน เออ
เอาให้มันไป โอ้ควักอีกแล้ว
โอ้ควักดูแท้
ตบมันเป็นยังมันคือหยามแต่
ฮะ ทางนี้น้ำทางนี้น้ำ ยก ทางนี้กันจับบอเอาข้างนี้ เอาข้างนี้ขี้โกง หยุด สองขาสองขา
ที่โดดใส่โตนั้น
สองขาก่อน อย่า ตีเลยนี่นั่นนั่งอีกนั่งอีก ไอ้ผมละ
มานี่มานี่ มาสู้
บ่ต้องจับ
โชว์ในห้องโชว์ในโชว์หนาเนี่ยดูดีๆเอ้า ปานบ่เคยเห็นกันตีสองกูก็ลุกมาอยู่นำจนแจ้ง ไปไปไปหาแมงพุ่นไป
มา
ไปไปหาแมงไป
มา นั่งลง นั่งลงกันนี่นะนี่มูซูมูซู
ก็ไปหาแมงพุ่น
มูซูมูซู นั่งลง นั่งลงกัน นั่งอ่ะโอ้บัดนี้หูจักเลยจับเองเลย ยามแล้วเออหัวสอง
แนว
โอ้สองตีน
มือพอ
แนวแนว
หมดแล้ว
แนวให้มันแสบเหลือเกิน
กินมันตลอด
หมดแล้ว
แค่นี้นะครับ
บ่ได้บ่ยอม
หมดแล้วหมดแล้ว